ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเรามาเริ่มกันนะครับชาวราศีตุลนะฮะจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะเราจะเรียกว่าภพตนุนะครับไปอยู่ในภพไหนเลื่อนไหนก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือเกี่ยวเราเลยเราไปยุ่งเกี่ยวเรื่องอะไรก็จะออกผลแสดงในเรื่องนั้นเลยทั้งเดือนนะครับนะแล้วจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ว่าดาวที่ตั้งรับให้คุณให้โทษยังไงก็ว่ากันไปอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังการพัดพรากนะการจากกันการต่างถิ่นหรือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ว่ากันไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในช่วงนะฮะของวันที่นะครับหนึ่งถึงสามเนี่ยยังคงอยู่ในราศีพฤษภนะครับนะตนุนะก็ยังคงอยู่ในเรือนมรณะนะสามวันหลังจากนั้นนะครับก็จะยกนะครับเข้ามาอยู่ในราศีเมถุนอันนี้จะอยู่นานหน่อยนะครับจะอยู่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที นะครับอันเนี้ยถือว่าดี นะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีนะนะครับเช่นเป็นเดชเป็นสีมนตรีเจอดาวที่ให้คุณตั้งรับนะไม่สัมพันธ์อริมรณะวินาศไม่สัมพันธ์กาลกินีบอกได้เลยว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนะครับประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาทั้งปวงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะทีนี้เนี่ยการที่ตนุไปอยู่ในเรื่องของสุภะจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับสรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับในสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้ประสบผลสำเร็จนะครับแล้วจะเป็นช่วงที่ได้รับการโปรโมทช่วยเหลือนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะครูบาอาจารย์นะหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับตอนที่นะครับอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยนะครับถ้านะฮะ ไม่เป็นกาลกินีนะครับนะก็จะไม่ได้รับผล ร้ายสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะอีกภพเรือนหนึ่งนะจะแปลว่ามรณะนะครับมรณะไปสู่พระแล้วเป็นกาลกินีดาวมฤตยูที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะแสดงผลนะครับส่งผลให้ชาวราศีตุลนะครับนะตรงกันข้ามเลยนะครับไม่ค่อยอยากจะเข้าหาผู้ใหญ่นะครับนะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกกดถูกบีบนะครับทำให้ชีวิตเนี่ยอึดอัดหรือเครียดนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเกี่ยวเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับถ้า นะครับชาวราศีตุลนะถ้ามีดาวนะครับพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีอันเนี้ยต้องบอกได้เลยว่ายุ่งพอสมควรนะก็พยายามอย่าขัดแย้งกับใครนะครับนะยิ่งหัวหน้างานด้วยอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรก็สุดแท้แต่ให้เน้นในเรื่องของการตอบโจทย์ความต้องการซึ่งกันและกันนะจะดีกว่านะถ้าเราไปขวางหรืออะไรยังไงมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะเพราะว่ามรณะนะครับไปอยู่ในเรือนของสุภาพเนี่ยเขาเรียกว่าขัดที่พึ่งที่อาศัยนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือหรืออะไรประมาณนี้เขาก็ตีตัวออกห่างนะครับหรือคนที่บ้านหรือสุขภาพคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคนที่เรานับถือนะครับนะก็จะได้ข่าวเกี่ยวเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะนี่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะนะมันจะเป็นสองขั้วเลยเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยภพเรือนหนึ่งดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเสียเนี่ยเราก็จะวัดกันที่ทักษะนะถ้าทักษะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็บอกได้เลยว่ายุ่งเลยนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับนะสี่ถึงเก้าเข้าเทสาตีนะครับเป็นฤกษ์เดินทางฤกษ์ท่องเที่ยวฤกษ์คนหมู่มากวันที่สิบจนถึงวันที่สิบเก้าเราจะเข้าเทวีฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์นางพญาเป็นฤกษ์สะดวกสบายนะครับวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบแปดจนถึงวันที่สิบเก้าเราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะครับวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบหกเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเพราะเราจะเข้านวางพิษนะครับช่วงนั้นก็ไม่ควรที่จะนะครับทำอะไรนะครับนะมีโอกาสที่จะขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งเพราะเข้านวางพิษสุนัขนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งในลักษณะต่างๆนะก็ให้เราระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะยกเข้ามาในราศีกรกฎนะครับนะอยู่ในเรือนของการงาน นะตนุอยู่ในเรือนการงานก็ถือว่าโอเคนะครับก็จะใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่านไปแต่อยู่แป๊บเดียวนะครับนะก็คือในช่วงของวันที่สามสิบจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด สองวันเองนะครับนะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าช่องทางในการทำมาหากินรายได้สองรายได้สามการพัฒนาตนนะครับเพื่อให้เราเองมีช่องทางในการหาโชคลาภนะฮะหาความสำเร็จนะครับนะก็โอเคหนึ่งถึงสิบสี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเขาเรียกว่าราภะไปอยู่ในเรือนของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะก็จะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมีการเจรจามีการซื้อขายมีการตกลงอะไรกันก็ว่ากันไปนะถ้าเป็นทักษะที่ดีถือว่าให้คุณดีลงานจบได้นะครับทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับนะก็ย้ายเข้าไปนะครับนะในช่วงของ นะครับหนึ่งถึงสิบสี่นะนะครับตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับหนึ่งถึงสิบเอ็ดเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสี่นะครับจะเข้าโจโลฤกษ์เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับช่วงชิงจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเอ็ดจะเข้านวางปุเอกนะตอนที่ลาภะวิ่งเข้าอยู่ในเรือนของปัตตานีก็โชคดีหลายอย่างนะบางคนก็เนื้อหอมนะบางคนก็ได้โชคลาภจากแฟนก็ได้นะหรือมีคนเข้ามาจีบเยอะก็ได้นะครับหรือเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการค้าก็ถือว่าดีไม่เสียอะไรแต่หลังจากย้ายจะไม่ค่อยดีแล้ว นะครับหลังจากย้ายเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเขาเรียกว่าราภะตกมรณะ น่าจะย้ายเนี่ยนะครับในวันที่สิบห้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที นะลาภะก็แปลว่าโชคลาภช่องทาง นะครับในการหาเงินหาทองพัฒนานะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองพอตกมรณะปุ๊บก็แสดงว่านะครับเราเองก็ลงทุนอาจจะผิดพลาดนะครับนะหรือติดติดขัดขัดนะเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองหรือโชคลาภหรือสิ่งที่ปรารถนานะครับบางคนเสี่ยงโชคก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับบางคนก็รักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับบางคนถูกคนอื่นเบียดเบียนในลักษณะต่างๆก็ต้องว่าในพื้นดวงเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการบอกเหตุนะครับว่าเราจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรื่องนั้นนะครับนะเอาละนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นในช่วงของสิบ นะครับวันที่สิบหกนะจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเราจะเข้าโจโลเลิกไปเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับสามสิบถึงสามสิบเอ็ดถึงจะเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกว่าเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับดาวพระอาทิตย์ตกมรณะก็ระวัดระวังในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงถูกคนนะครับไม่ค่อยที่จะเกรงใจทำให้เราหัวเสียได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าคบนะครับปัตตนินะที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับอีกภพเรือนเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกระแสเงินสดรายได้การเงินการทองในลักษณะต่างๆก็ต้องบอกว่าดาวอังคารในช่วงของนะครับเดือนนี้เดินดีแบบปังปุริเยเลย นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนเราจะเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าเลยนะครับก็เรื่องของเงินเรื่องของทองก็มีคนคอยช่วยเหลือนะครับเราใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพของเราในการทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภในลักษณะต่างๆได้หมดเลยนะครับเป็นช่วงที่นะครับก็ต้องบอกว่าเงินทองนะครับนะสามารถใช้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงนี้นะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ว่ากันไป นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีที่แปลว่าคู่ของคู่ค้าคู่สัญญาไปอยู่ในเรือนสุภาก็จะเป็นช่วงที่นะครับตัวของเราเองมีเกณฑ์ที่นะครับจะได้คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาที่มีศักยภาพ นะครับเป็นช่วงที่ตัวของเราเองมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่ดีนะครับนะบางทีชอบกันอะไรกันแล้วก็มีความเพียบพร้อมนะครับบางทีตกลงปรงใจเป็นแฟนกันก็นะครับทำให้มีพร้อมทุกอย่างนะครับบางคนเนี่ยนะครับก็คือได้คู่รวยอ่ะหรือได้คู่ดีก็มีเหมือนกันนะครับนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีระมัดระวังหน่อยนะถ้าเป็นกาลกินีดาวพระอังคารเป็นกาลกินีเนี่ยก็จะออกในลักษณะเป็นเราคาดหวังอ่ะ เราคาดหวังว่าเขาจะดีเราคาดหวังว่าเขาจะนะครับทำในสิ่งที่เราปรารถนามันตรงข้ามทุกอย่างเลยนะแทนที่คู่ครองเราจะดีก็ขวางนะครับนะแทนที่คู่ครองเราจะซื่อสัตย์ก็บางทีก็ยุ่งยุ่งวุ่นทำให้เราปวดหัวได้เหมือนกันนะนะครับถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะตอนที่ดาวพระอังคารอยู่ในราศีเมถุนนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะก็จะเป็นแค่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามเท่านั้นเองที่เขาระวังผิดนะครับนะหลังจากนั้นก็จะยกราศีละนะครับมาอยู่ในราศีกรกฎ เขาจะเรียกว่านะครับดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับไปสถิตอยู่ในภพของนะครับกัมมะนะครับก็แปลว่าการงานการเงินความสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของงานก็ราบรื่นนะครับกระดุมพระเนี่ยยังหมายถึงนะครับการสะสมก็ได้นะครับบางคนก็สะสมงาน นะครับหรือบางคนเองเนี่ยกระดุมพระนะครับไปกัมมะเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะครับฝีไม้ลายมือดีใครๆก็อยากจะร่วมงานด้วยนะครับแต่หลักๆเลยก็คือนะครับทำงานแล้วได้เงินนะครับแล้วก็ได้เงินเป็นแบบที่เรารู้สึกโอเคนะครับรู้สึกพอใจนะครับในลักษณะต่างๆถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับปัตตนินะฮะ ปัตตนิไปกัมมะเนี่ยก็คือทำงานร่วมผู้อื่นได้ดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับมีอะไรยังไงปรึกษากันทีมกันนู่นนี่นั่นอย่าทำคนเดียวนะครับมีอะไรยังไงก็คอยนะครับช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับก็จะทำให้นะครับลักษณะของงานเราเนี่ยเจริญก้าวหน้านะครับนะบางคนเองก็ อยู่ในช่วงที่ร่วมหุ้นร่วมทุนกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองก็ได้อาจจะมีการคิดเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวกันในลักษณะต่างๆนะแล้วก็ปรึกษาหารือนะครับทำนู่นทำนี่นะครับร่วมกันได้นะครับเวลาปัตตนิอยู่ในเรือนกรรมะบางคนก็เริ่มที่จะนะครับทำอะไรร่วมกับแฟนหรือคู่รักนะครับนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปก็ถือว่าได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรแล้วดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เขาก็เป็นคู่มิตรกันด้วยก็ถือว่านะครับปังปุริเยเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของนะครับการเงินเรื่องของคู่ค้าคู่สวนคู่สัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะถือว่าดีงามนะครับนะ เอาละนะครับต่อไป นะครับนะ ตอนที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่สิบจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลาตีสี่ยี่สิบเก้านะครับสิบถึงสิบห้าเข้าเพชรจะคาดฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ การตัดสินใจในลักษณะต่างๆเนาะตัดสินใจดีก็ดีนะครับตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งได้เช่นกันจะเริ่มเข้าฤกษ์ดีนะครับในวันที่สิบหกจนถึงสิ้นเดือนเลยเข้าราชาฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์ราบรื่นนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าเจริญก้าวหน้านะครับแปลว่าความสำเร็จนะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับคนคอยช่วยเหลือนะอันนี้ถือว่าดี อีกภพเรือนหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นไม่เปิดเผยไม่นะครับแสดงตัวตนชัดเจนนะอยู่เบื้องหลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนนะครับปัตตนิเนี่ยมาอยู่ในราศีเมษอันนี้อยู่แค่วันเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะยกนะครับไปอยู่ในราศีมีนแป๊บหนึ่งนะครับในช่วงของวันที่สองจนถึงวันที่ห้า นะครับนะตอนที่อยู่นะครับในราศีมีนนะครับอันนี้ไม่ค่อยจะ สู้ดีเท่าไหร่นะครับนะ ย้ายเข้าไป สิบสี่นาฬิกาศูนย์หนึ่งนาทีนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับสุภะตกอริก็แสดงว่าตัวเราเองอาจจะมีความขัดแย้งนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเราอาจจะนะครับยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องอะไรก็ว่ากันไปแต่ในระยะเวลาสั้นๆก็แนะนำว่านะครับอย่าทำอะไรในช่วงนั้นจะดีกว่านะครับนะแต่โอเคนะถ้าจะทำเนี่ยก็ยังเข้านวางดีเขาเรียกว่าเข้านวางปู่เอกแต่ว่าทีเนี้ยมันอยู่ในภพที่เสียไงก็เลยอยากจะให้อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับนะไม่ควรทำอะไรในช่วงของวันที่สองถึงวันที่ห้าเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาวาจาคำพูดนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะไม่ค่อยจะโอเคนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริเอาละมุมดีก็คือภพเสียอยู่ในเรือนเสียเนาะศัตรูไม่มีศัตรูหมดไปนะครับนะก็เรื่องที่ทุกเรื่องที่ยุ่งยุ่งวุ่นนะก็สามารถผ่านพ้นไปได้ในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีเนาะนะแต่ถ้าเป็นทักษะที่แย่ นะครับเป็นการละเกณีและสัมพันธ์ดาวร้ายเช่นดาวเรือนอริมรณวินาศนะก็อันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรนะเกี่ยวเรื่องของนะครับหนี้สินเกี่ยวเรื่องของความอึดอัดใจเกี่ยวเรื่องของความไม่สบายใจในลักษณะต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นได้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเอาละนะครับหลังจากนั้นในวันที่หกนะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะไปอยู่ในเรือนของราศีเมษเราจะเรียกว่าสุภะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับในช่วงของวันที่หกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับสิ้นเดือนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับสุภะปัตตนินะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับร่วมหุ้นร่วมทุนกับผู้อื่นได้ดีนะครับนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้คำปรึกษา นะครับเกี่ยวในเรื่องต่างๆนะครับนะก็คือปัตตนิแปลว่าร่วมกันเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็นะครับต้องบอกว่าการที่สุภาพอยู่ในเรือนปัตตนิก็แสดงว่าบางคนนะครับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองมีศักยภาพนะครับบางคนคู่ครองเนี่ยได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีเรื่องที่น่ายินดีในลักษณะต่างๆก็ได้นะครับนะหรือถ้าเกี่ยวเรื่องของการค้าก็จะเป็นในลักษณะที่ว่านะครับมีการยื่นข้อเสนอในลักษณะต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกเราโอเคเรา happy หรือเราทำแล้วเราสบายใจนะครับในลักษณะต่างๆเนาะก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยไม่คิดจะหลอกลวงไม่คิดอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นการกินีตรงข้ามเลยนะ นะถ้าเป็นการกินีก็อย่างว่านะครับบางครั้งก็อาจจะนะครับมีคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะแล้วก็เป็นลักษณะหลอกเพราะสุภาพเนี่ยแปลว่าช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนใช่พอเป็นการกินีไอ้คนที่ร่วมหุ้นร่วมทุนกับเราเนี่ยนะครับก็นะครับขายผ้าหน้ารอดพูดไปงั้นๆน่ะนะครับบางทีไม่มีความจริงใจต้องระมัดระวังนะครับนะและยิ่งถ้าเป็นการกินีด้วยวินาศปัตตนิเลยก็แสดงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับบางครั้งก็อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นทำให้เราปวดหัวในลักษณะต่างๆนะอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะถ้าดาวพระพุธเป็นการกินีต้องระมัดระวังแต่ถ้าเป็น ไม่ได้เป็นการกินีนะครับเป็นภพเรือนที่ดีอันนี้ถือว่าปังปุริเยเลยถือว่าดีงามนะครับแบบ สุดยอดนะครับเพราะว่านะครับจะส่งผลให้ดาวพระพุธเนี่ยนะฮะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีณระเกณฑ์ถ้ามีดาวพระพุธเล็งลัคนาหรืออยู่ในภพที่เจ็ดนะครับก็จะส่งผลให้ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญานะครับในลักษณะต่างๆที่มีคุณภาพนะส่งผลให้นะครับงานการต่างๆของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าราบรื่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้เสียอะไรนะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับทำให้ประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆได้ก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับหกถึงยี่สิบเอ็ดนะครับเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะเป็นฤกษ์ลำบากตอนต้น สบายตอนปลายนะครับนะวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเราจะเข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเราจะเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงในช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้านะครับเราจะเข้านวางพิษเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนหมู่มากนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพอริหรืออุปสรรคหรือหนี้สิน นะครับหรือความอึดอัดใจอะไรก็ว่ากันไปถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ถือว่าโอเคสหชะนะครับไปอยู่ในเรือนของปัตตนิได้ตำแหน่งราชาโชคโอ้โหแล้วยังได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ด้วยโอ้โหนะครับก็ถือว่านะเป็นจุดที่ให้คุณกระดวงชะตาเลยนะพฤหัสย้ายมาแล้วอยู่ตรงเนี้ยนะครับถึงหนึ่งปีนะ เป็นช่วงที่เราเองเนี่ยประสานงานนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนฝูงนะครับหรือเป็นจุดที่เราเข้าสังคมนะครับต่างๆได้ดีนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหานะครับการทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนะเพราะสหชาแปลว่าสนิทสนม นะสนิทสนมอยู่ในเรือนของปัตตานีคือร่วมมือคนที่เราสนิททำนู่นทำนี่นะครับจึงจะได้ราชาราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองแต่ถ้าเป็นการกินีจะยุ่งนิดนึงนะครับนะเขาเรียกว่าอลิไปอยู่ในเรือนของนะครับปัตตานีเขาว่าอลิปัตตานีเอาล่ะถ้าเราเป็นคนที่นะครับเป็นคนดี นะครับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนก็ถือว่าโอเคนะจะคอยใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพตามดาวพฤหัสเลยนะครับปัญญาบริสุทธิ์นะครับคอยช่วยเหลือคนอื่นนู่นนี่นั่นถ้าเราเต็มใจก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเขาเรียกว่า support คอยดูแลคนอื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เต็มใจอันนี้จะยุ่งนิดนึง นะครับแบบบางทีทำแล้วมันเสียไม่ได้อะนะครับมันอึดอัดมันถูกบังคับทำอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เลยทำให้เราบางครั้งนะครับก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะครับรวมทั้งคู่ครองบางครั้งก็อาจจะไม่เข้าใจกันในลักษณะของมุมมองความคิดนะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาเนาะพออลิเข้ามาปัตตานีก็แสดงว่าความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันก็จะทำให้เบื่อหน่ายทำให้เซ็งทำให้ละอากันเท่านั้นเองนะครับนะตอนที่ดาวพฤหัสบดีนะ อยู่ในราศีเมษหนึ่งถึงสามสิบเข้าทริโทแห่งฤกษ์นะครับวันที่สามสิบเอ็ดเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สามจนถึงวันที่สิบห้าเราจะเข้านวังพิษนะครับช่วงนั้นระมัดระวังหน่อยนะครับนะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราจะเข้านวังปุเอกนะก็ถือว่าโอเคดาวพระพุธดาวพฤหัสบดีนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะก็ถือว่านะครับสุดยอดแล้วนะครับดีงานเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเสาร์ นะ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพพันธุพันธุเนี่ยหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินการศึกษานะครับนะก็ไปสถิตอยู่ในราศีกุมนะครับทั้งเดือนเลยนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะก็แสดงว่าหลักทรัพย์งอกเงยนะครับคิดอารมณ์อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้ตัวเองเจริญก้าวหน้านะครับในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินบ้านรถอะไรก็ว่ากันไปนะในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีจะให้คุณกับดวงชะตานะนะครับแล้วจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับเข้ากับคนได้ง่ายนะครับในช่วงนี้นะครับสนิทกับคนได้ดีก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีแต่ถ้าเป็นการกินีนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมักที่จะมีปัญหาหรือขัดแย้งกับผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับนะเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าพันธุเนี่ยมันยังหมายถึงว่าสิ่งรอบๆตัวเราด้วยบางทีอาจจะหมายถึงการปกครองลูกน้องในที่ทำงานอะไรประมาณนี้ทำให้มีปัญหานะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกพันธุไปอยู่ในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะพออยู่ในเรือนปุตตะเราเนี่ยอยากจะทำให้เจริญก้าวหน้าแต่ติดขัดตรงที่บุตรบริวารลูกน้องนะครับไม่ support ไม่ช่วยเหลือนะครับหรือฝีมือไม่ถึงอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะถ้าเป็นกาลกินีนะจะออกอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็บอกได้เลยว่านะครับปังปุริเยทำอะไรยังไงก็นะครับสุดยอดเลยนะครับดาวพระเสาร์ก็ยังคงเสวยนะครับนะหนึ่งถึงสิบเข้าเทสาตีนะครับเลิกท่องเที่ยวเลิกคนหมู่มาก สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนะครับดาวได้เทวีฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์สะดวกสบายนะครับทำอะไรยังไงก็ราบรื่นก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับต่อไปนะครับดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม นะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเป็นสถิตอยู่ในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับก็จะส่งผลเนี่ยให้เราเองเนี่ยนะครับเวลาทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ นะครับนะมันจะร่วมหุ้นกับลูกน้องได้ดีนะครับนะทำงานร่วมกับลูกน้องเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะปุตตะแปลว่าการริเริ่มไงนะรวมทั้งการริเริ่มที่จะหาคู่สัญญาทำนู่นทำนี่ก็ได้นะครับสำหรับคนโสดก็จะเป็นการริเริ่มที่อยากจะมีคู่ครองหรืออยากจะมีแฟนหรือจะอะไรยังไงนะครับนะก็ได้เหมือนกันนะเพราะปุตตะแปลว่าการรักครั้งใหม่หรือรักครั้งแรกก็ได้นะเพราะอยู่ในเรือนของนะครับปัตตานีแล้วดาวหลายๆดวงเดินดีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธอุดมเกณฑ์นะครับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าให้คุณนะครับก็ถือว่าราหูเนี่ยไม่ได้เสียอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคผ่านนะจะร่วมหุ้นร่วมทุนจะริเริ่มทำอะไรยังไงถือว่าผ่านหมดแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับ นะก็คือแปลว่าลุ่มหลงอ่ะดาวพระราหู นะหรือไหวพริบปฏิภาณนะครับหรือเล่ห์เหลี่ยม นะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจธุรกรรมถ้าเป็นกาลกินีเราก็จะเจอลูกค้าที่มีเล่ห์มีเหลี่ยมนะครับทำให้เราไว้วางใจลำบากก็ได้นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับคนที่เข้ามาก็อาจจะมีเล่ห์มีเหลี่ยมหรือไม่จริงใจนะครับหรืออาจจะชอบกันเพียงชั่วคู่ชั่วยามนะครับผ่านมาผ่านไปนะครับนะหรือบางคนเป็นช่วงที่แบบรักข้างเดียวหลงข้างเดียวถ้าเป็นกาลกินีจะยุ่งนิดนึงนะก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะครับดาวพระราหูเองก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีนะครับนะเขาเรียกว่าทฤทโทแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะก็ไม่ได้เข้านาวางพิษอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับนะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเกตกันนิดนึงนะครับดาวพระเกตเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เพราะดาวตกภพวินาศนะพอตกภพวินาศเนี่ยก็เลยส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยจะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับนะหรือระแวงเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญานิดนึงเพราะจะตามดาวพระพุธไป นะพระพุธไปไหนก็อยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับก็ทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นให้มีจินตนาการเกี่ยวเรื่องของคู่ครองคู่สัญญาอะไรประมาณนี้ก็คือระแวงอ่ะอ่าประมาณนี้นะแต่ว่าหลังจากย้ายไปดีแล้ว ย้ายไปเนี่ยในวันที่สิบเก้าถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสองสี่สิบหกนะเขาเรียกพระเกศอยู่ในเรือนของลาภะ นะครับพอพระเกศอยู่ในเรือนของลาภะเนี่ยนะตามความหมายภพเรือนเนี่ยก็แสดงว่าได้โชคลาภความสำเร็จกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่นะครับต้องรอดาวพระอาทิตย์ย้ายก่อนนะครับเพราะตอนนี้ยังตกมรณะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่แต่ถ้าย้ายไปเมถุนเมื่อไหร่เนี่ยนะครับดาวพระเกตุก็จะให้คุณ นะครับเต็มที่แต่ตอนเนี้ยนะถ้าว่าดาวพระเกตุเองเนี่ยไปอยู่ในภพราศีพฤษภตามอาทิตย์ไปด้วยก็แสดงว่าอยู่ในเรือนมรณะเนาะนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราอาจจะยุ่งวุ่นนะครับเกี่ยวเรื่องของนะครับถูกเบียดเบียนนะครับในเรื่องของหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นแล้วก็ว่านไปก็ให้สวดมนต์ไหว้พระนู่นนี่นั่นเนาะก็จะช่วยได้นะครับทำให้พิทักษ์ทรัพย์เราได้นะครับทำให้เรารู้ล่วงหน้าว่าเราจะเจออะไรยังไงเลยทำให้เราเองเนี่ยปกป้องทรัพย์สินหรืออะไรยังไงของเราได้ทันนะครับก็จะออกลักษณะประมาณนี้นะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ